ไคโตะรังแกมามา ดึงดังดึงผมอ่ะ 痛いよ。もう読むな。パパ助けて。助けてよ。助けてよ。しないよな。もう痛いよ。ดูน้องไคโตะ助けて。助けて。มา จกปากแล้วก็ไม่จกหูดังอ่ะ น้องไคโตะน้องไคโตะจกปาก อ่ะหมุนมามาไคโตะหมุนน้องไคโตะ หมุนน้องไคโตะ ช่วยด้วยค่ะ ดึง ป้าป้า助けてよ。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 助けて。痛いよ。おー、顔が。すごいすごい。痛い。โอ้ยหยุมหัวข่อยอีพ่ออีแม่ข่อยไอ้จ้าไอ้จ้า痛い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 。ช่วยด้วยค่ะโดนน้องไข่ตนรังแกค่ะ โอ้ช่วยด้วยค่ะโดนน้องไข่ตนรังแกค่ะ คู่จริง ทำไมกล้องหมามามันเป็นอย่างนี้ อาจารย์ อาจารย์ ดักคืออุดยาบาชินะอาจุจุจุ อาจุจุจุวะ 耳だよ。パパ耳だ。
ป๊าป๊าจะกินหูหนู หูหนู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 ป๊าป๊าจะกินหูน้องไก่โตแล้ว หูหูหู เอาอยู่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 
何やりたい？
เอาอยู่อยู่อยู่
はいよ。よし。はいよ。おー、滑り台だ。 <laughs> おー、滑り台だかい。
ป๊าป๊ากล้องจะยัดแต่
うん。
กล้องして
<laughs>
พ่อกับลูกทำอะไรกัน
おーおーおー、どこまで行くんだよ、カイト。ね
เอกิเดส
え。どこまで行くですか？
駅まで行った。
うん。
駅まで行った。まだタイのお店も行った。
うん。ええー。前上がってきてよ。
อ้อนป้าป้าไก่ตัวอ้อนป้าป้า
上がってきてよ、カイト。ねえ。よし。下向かないで。
เฮ็ดละโงกหน่อย
下向かないで。
เฮ็ดละโงกหน่อย
カイト、下向かないで。
เฮ็ดละโงกหน่อย
下向かない。
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์ทำอะไรครับ ทำอะไรไคโตะ何をしてますかว้าว はいนิ่งอยู่นิ่งแล้ว อยู่นิ่งแล้วอยู่นิ่งแล้วอีคิวซังของมาม่า อีคิวซัง อีคิวซังไคโตะอีคิวซัง อ้าวอ้าวอ้าวกรังกรัง <laughs> ขาสีฟ้า ขาชี้
疲れてんだよ、カイト。
ขาชี้ฟ้าน้องไก่โตทำอะไร
ほら、ほら、疲れてんだよ。
疲れたのโอ้ยมาดูตูดดูตูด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 
うん。おー、かわいそう、かわいそう。うん、今日は疲れてるからね、かわいそう。ダメダメ。ね。今日はここにやめて。
<laughs> น้องไก่โตเหนื่อยวันนี้ออกเที่ยวนอกบ้านเหนื่อย
うん、疲れてんのにね。うん、そうだよ。うん、疲れてんだよね。わかります。うん、わかりますよ。はい。うん、はい、はい。はいはい。うー、冷たい。 <laughs> はい、はい。
冷たい好きだめなパパ。
かわいそう。頭びっくりした。
あ、コロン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 。パパ、お邪魔しないで。よっしょ。さあ。
うわ、疲れてんだよ。ね。
カイトくงครับผมไคโตะคุงครับผมもう一回กล้องしてはไคโตะもう一回กล้องしてน้องไคโตะรู้สึกเหมือนตัวโตขึ้นมากเลยนะคะทำไมกล้องมาม่าเวลามันโดนไฟกลางคืนมันทำไมมันขาวมากจังเลยแต่ทำไมป๊าป๊าดำดำ <laughs> น้องไคโตะป๊าป๊าもう一回กล้องยารุ
やんないよ。
もう一回กล้องยารุมาม่าถ่ายไม่ทันตอนน้องไคโตะคว่ำ
よいしょ。よいしょ。うん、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 あらら。
<laughs> すごいよかったไคโตะ
簡単です。ね。
もうどんどんこのกล้อง反対だから頭良くなるよ、パパ。頭どんどん綺麗になるよ。ネイル好きはダメ。ดูทรงผมคุณช้างคุณแผนของน้องไคโตะ
ああ、疲れてる。
<laughs> แต่อยากหัวแต่อยากหัวทรงผมเดี๋ยวจะกรองกรองเอาคว่ำเลยลูกคว่ำเลยหายกู <laughs> やってよไคโตะมาม่าว่าจะถ่ายเอาน้องไคโตะคว่ำนะคะやってやってください
いや、
やって
やらないよ。
やってよやる
やらないよ。
<laughs> บอกให้คว่ำก็ไม่คว่ำบักหมาน้อยนี่แม่ไคโตะรอให้ป๊าป๊ามาเปลี่ยนแพมเพิร์สให้นะคะบ่นบ่นไม่ยอม จะต้องเปลี่ยนให้ ดูป๊าป๊าแกจะใส่ถุงขาแบบว่าไม่ใส่ปกตินะคะ เพราะว่าขาของแกนะคะจะต้องได้ไปผ่าตัดนะคะ ดูดูดูจัดการแล้วยกสูงเลยป๊าป๊ายกสูง เอา
うん、ちんちんです。
โอ้ดีใจจังเลยป๊าป๊าทำให้โอ้ <laughs> 見てないの。掃除やないやないดีใจดีใจ嬉しいでしょう。嬉しいでしょう。ป๊าป๊าทำให้ดีใจใช่ไหม
うん。
うん、パパやってくれるのは嬉しいです。ねえ、ありがとう。ขอบคุณครับอ่ะขอบคุณครับผม
そこ大きくてもいいんじゃないか。
うん。โอ้ถึงกับยกสูง
大きくならないだよ。
<laughs> しょうがないね。お尻がちっちゃいパパとそっくりです。ป้าถึงกับยกสูงให้น้องไคโตะ終わりました。
うん。
ありがとうって言って。ありがとう、パパ。
うん。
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 ありがとう。ありがとう。ดูมองตามอาจารย์มากินข้าวก่อนนะครับ ค่อยไปนั่งรถนะครับ